สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับเอา ก่อนจะเบิ่งเซียนใดนะครับ ดูคำเตือน คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอาเบิงเซียนใดนะครับ พ่อแก่น พ่อแก่นหวดก้อนนี่ เลขวิ่งพ่อแก่น เข่านะครับ จับคู่ล่างเข่าหกหนึ่งนะครับ พ่อแก่น งวดนี้ให้ตัวใดงวดนี้วิ่งบนหก ให้หกศูนย์ศูนย์หก หกสี่สี่หก หกศูนย์ศูนย์หก สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หก หกเจ็ดเก้าห้า วงกลมให้หกเจ็ดนะครับ ล่าง วิ่งเก้า เก้าหก เก้าแปด เก้าสี่ เก้าสอง เก้าเจ็ด วงกลมให้สามตัวนะครับ วงกลม เก้าแปด เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะครับ พ่อแก่นนะครับงวดก้อนก็ วิ่งหนึ่งนะครับ เข้าตัวกลับเข้าหกหนึ่งนะครับ ล่างครับงวดนี้วิ่งเก้านะครับ วิ่งเก้า เก้าหก เก้าแปด เก้าสี่ สองเก้า เจ็ดเก้า นะครับพ่อแก่น บนหก หกศูนย์ศูนย์หก สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หก หกเจ็ด เก้าห้า นะครับ วงกลมที่เก้าห้า เอ่อ หกเจ็ด ล่างเก้านะครับ วงกลมไว้สามตัวนะครับ อ่าเปลี่ยนทางต่อไป ท่านต่อไป ล็อกบนเซียนทิพย์นะครับเซียนทิพย์ เซียนทิพย์ล็อกบน แต่ว่าลงล่างนะครับ วิ่งเก้า ห้าหก หกหนึ่ง
ไม่ มันแล้วแล้วบ่
เซียนทิพย์ล็อกบน
ใช่
วิ่งบนศูนย์สามแปด
อันนี้เด้
นะครับ
เนี่ย
ล็อกแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะครับ เซียนทิพย์วงกลมไว้ที่เลขสามนะครับ สามสี่ แปดสี่ศูนย์สี่นะครับ เซียนทิพย์นะครับ เซียนทิพย์นี้ยังสรุปเพิ่นสิจับให้ตัวนี้นะอยู่ข้างนี่ครับสรุป มันสิเป็นแบบนี้ครับถ้าเราสรุปนะครับยังบ่สรุป สรุปโค้งสุดท้ายนะครับก็สิสรุปให้เบิ่งอีกนะครับ ของเซียนทิพย์
เลิกแล้ว
อืม
เอาอ่อนมาถ่ายคลิปอยู่บ้านเฮา
วิ่งบนศูนย์สามแปด
เอาอ่อนมาถ่ายคลิปอยู่บ้านเฮาแล้วคนก็ไปถามเขา
แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดห้า สามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้า
นี่เด้สุด
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับล็อกบนเซียนทิพย์ครับ แล้วก็ วงกลมไปที่สามวิ่งสามนะครับ แล้วก็ วงกลมไปสามคู่นะครับเซียนทิพย์ให้แปดสี่สามสี่ศูนย์สี่นะครับ เอาท้ายนี่ ท้ายนี่พ่อเซียนนาพู่กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่กับสวัสดีครับ